นะครับ อันนี้ก็คือตอบโจทย์ระดับหนึ่งที่ผมบอกว่าการออกแบบ ให้ตรงโจทย์ เก็บตังค์ได้นะครับ ผมว่าถ้าเกษตรกรใช้ระดับนี้ วันละ5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง บ่อนี้เคยล้นนะครับ สูบไปจนล้นเลยเพราะว่ามันไม่มีที่ระบายไปไหนได้ละเราสูบทิ้งสูบทิ้งทุกวัน นะครับต้องหยุด
ปกติเราเริ่มประมาณกี่โมง
ตัวนี้จะนะครับตอนนี้เราติดตั้งเนี่ยอยู่ทิศตะวันตก มันก็เลยประมาณ4 โมงเช้านะครับเพราะฉะนั้นควรติดตั้งให้ถูกต้องนะครับ
แล้วแดดอ่อนๆมาเลี้ยงแบบนี้
ก็ไม่มีปัญหาครับตัวนี้เรารันตลอดเลยเราเปิด24เลยต้องบอกว่าเปิด24เพราะผมไม่ปิด เย็นมาปุ๊บมันทำงานไม่ได้มันก็หยุดทำงานไม่ได้ก็หยุด นะครับเช้ามาพอแดดมาทำงานได้เขาก็ทำงาน ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าผมเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งว่าสินค้าอะไรก็ตามที่จะเอามาจำหน่ายเนี่ยผมจะเทสยาวๆลืมไปเลยปี2 ปี นะครับแล้วเราก็ต้องใช้จริงด้วย นะครับอันนี้ทำให้เห็นว่ามันใช้งานได้จริงนะครับการันตีได้เลยว่าปั๊มน้ำตัวนี้ทำงานได้จริงนะครับ
แล้วบอกหน้าเรา
บ่อตัวนี้ที่เห็นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เห็นว่ามันเป็นตัวนี้หน้า4นะครับ หน้า4นะครับแต่เราดูออกมา2 นิ้ว นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับเราจะทำการกู้ submerse โจทย์ของเราก็คือว่า submerse เนี่ยมีปัญหา เราต้องดึงมันขึ้นมาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับโจทย์ของเราพรุ่งนี้คืออย่างนี้ แล้วเราก็ทำการแก้ไขแล้วก็หย่อนลงไปใหม่ เหมือนเดิมฮะจะเป็น2ทีมเหมือนเดิมนะครับทีม จะแบ่งเป็น2ชุดเหมือนเดิมชุดหนึ่งสังเกตการณ์ชุดหนึ่งปฏิบัติเวลาทำอีกชุดหนึ่งทำอีกชุดหนึ่งก็สังเกตการณ์นะครับ จะเป็นประมาณนี้ เอาโอเคครับข้างบนร้อนแล้วครับ
ข้างล่างยังไม่จบเลย ที่มันได้สอง
ลงแบนหมดประจำ
พี่อ๋องหนูฝากด้วยนะคะ
เออมาเลยมาด้วยเลย
วันนี้ไม่กดไลค์
เขาใช้กล้องแบบนี้เป็นเหรอ
จะมี2มือ
ใช้เป็นเปล่า
ฮะ
เป็นเปล่า
ไม่เดี๋ยวให้แชร์ก็ได้มันเละ
ปรากฏขึ้นไปโทรศัพท์ตกหมดเลย
เรียบร้อยฮะ
เน้นโทรศัพท์ไม่ต้องเน้นคนนะ เวลาคนตก เดี๋ยวผมแชร์ให้ครับ
ก็
บอกได้เลยค่ะ
เอากดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนกดไลค์ครับ
3 2 1
โอเคเนาะขยุกขยิกมั่งเนาะ ครับ
เอากล้องเดียวแหละแล้วก็แชร์ก็ได้
กดไลค์ครับ
ดีมาก
ไอ้ที่มันหมุนไม่ติดนั่นแหละ
โอ้จามฮะ โอเคครับ
โอเค
โอเคครับ นะครับลืมนะฮะ
ต่ออะไรต่อชั่วโมงหรือต่อ
ต่อชั่วโมงครับ
เหมือนมิสเตอร์บีนมาก
นะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้พลังงานโซล่าเซลล์นะครับพลังงานทางเลือกนะครับ โอเค ก็ช่วงนี้ อาหารเบรกออกมานานแล้วนะฮะไม่เห็นมีใครทานเลยนะ
กินไม่ลงร้อน
โอเคครับเดี๋ยวกำลังไปหาเครื่องดื่มเย็นๆให้อยู่
พี่ก่อนนิดนึง
พี่ครับใครยังนะครับเป็น ตัวเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับผิวน้ำนะครับ ก็น้ำท่วมนะฮะตอนนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น DC นะครับเป็น DC นะครับทำงานตรง แดดมีทำงานนะครับแดดไม่มีก็หยุดทำงานนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น ของเล่นใหม่นะครับ
ใช้แผงกี่วัตต์
ตัวนี้แผงที่ใช้นะครับ250 วัตต์นะครับมอเตอร์250 วัตต์เช่นกัน
มีตัวนี่ไหมมีตัว control ไหม
จริงๆมีตัว control ด้วยครับ
ทำไมต้องมีครับไม่มีได้ไหม
ก็ตอนเช้าจะทำงานไม่ได้ถ้ามีตัว control ก็จะช่วยในเรื่องช่วงเช้าจะทำงานได้เลย ครับผม20,000 กว่าบาทครับ
อ้าวแล้วค่าแผงไม่ต้องจ่ายไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็เหลือนิดเดียวเองฮะ เดี๋ยวมีเทคนิคให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีทีมเสริมเป็น staff ในส่วนของการเอาดึง submerse ขึ้นนะครับเป็นมืออาชีพ
มันก็ไม่ยากเราก็จ้างเขาทำไง
มากู้ submerse ขึ้นให้เราดูนะครับว่ามืออาชีพเวลาเขากู้ submerse ขึ้นมาเนี่ย
ไม่ยาก
แล้วเขาจะเอาน้ำออกจากท่อเขาจะทำไง
ก็ไม่เห็นยากเลยพี่ครับเอาจ้างเขาดีครับ
นะครับ ครับ
ไม่เห็นยากเลยก็จ้างเขาทำ
ครับจริงๆฮะ ถูกต้องแล้วพี่ ทุกวันก็ไม่ยุบแสดงว่าเราเจาะไปถึง ตัวที่เป็นน้ำดีละ แล้วก็ไม่พร่องละ
พี่โกหกเขาพี่แอบเจาะท่อไปคลองมาแล้ว
ครับ <laughs> ครับก็คืออย่างที่ข้างในอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าการสูบน้ำวันหนึ่ง วันสองวันสามวันแล้วปรากฏว่าน้ำมันหายไปเนี่ย มันมีปัญหาละ นะครับมันมีปัญหาละ
น้ำไม่ถึง
ใช่ครับคืออาจจะเป็นการผิดพลาดของการหย่อน ในระดับที่ไม่ถึง นะครับ ยังไม่ลึกพอนะครับ อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับ ก็ยากครับไม่ง่ายนะ
ใช่
submerse มันเป็นของที่อยู่ใต้ดินแล้วก็เรามองไม่เห็นแล้วเราถ้าเราไปทำต่อจากคนอื่นที่เขาทำไว้แล้วเราไม่ทราบเลยว่าเขาเจาะเท่าไหร่
พี่ครับสมมติว่าเราต้องกา เจาะไป20 เมตรเราควรจะต้อง
จริงๆเนี่ย เราต้องคุยกับคนที่เจาะในพื้นที่นั้นนะครับว่า
เขาจะรู้ระดับ
ระดับน้ำจริงๆอ่ะ
เขาไปเจาะมาหาดู
16 เมตร8 เมตร16 เมตรเนี่ยเราเขาจะเจอชั้นไหนและจาก16ไปแล้วเนี่ยจะเจออีกชั้นหนึ่งเมื่อไหร่แล้วเขาจะถามเราว่าถ้าจากชั้นนี้แล้วเนี่ยถ้าพี่จะให้ผมเจาะต่อมันจะลงไปอีกกี่สิบเมตร นึกออกไหมฮะ ถ้าลงไปลึกกว่านั้นมันจะหลุดออกไปเลย
แล้ว
ครับ
ตอนที่คุณเก่งให้เขามาทำตอนแรกเนี่ย เขาบอกคุณเก่งว่ากี่เมตรครับ
ในพื้นที่ตรงนี้เขาเจาะอยู่ประจำเขาบอกแล้วว่าไม่เกิน32 วา
ก็คือ60
นะครับ
เมตร
ใช่
โอ้แสดงว่ามันสูงต่ำไม่เท่ากัน
นะครับ ไม่เท่ากันแต่ละพื้นที่นะครับแต่ตรงนี้เจาะผ่านชั้นทรายไปทั้งหมด2 ชั้นชั้นที่3ก็หยุด นะครับเวลาเขาเจาะขึ้นมาเนี่ยมันจะมีทรายขึ้นมา
อ่า
ทรายละเอียดแล้วก็เป็นทรายหยาบแล้วก็ผ่านไปชั้นดิน แล้วก็เจาะขึ้นมาใหม่
แล้วอันนี้ตกลงเจาะไปเท่าไหร่
ตัวนี้เจาะเขาเจาะมาเจอที่40 เมตรโดยประมาณแล้วก็หยุด
โอ้อะ
เพราะถ้าไม่หยุดตรงนี้พี่อ๋องเราต้องเจาะต่อไปอีก เยอะลึกกว่านี้เยอะเลย เพราะมันจะเลยละ
โอ้แสดงว่าเขาแม่นเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เกิน60แต่ว่าแค่40เอง
ครับ เจอแล้ว ครับก็หยุด เพราะถ้าไม่หยุดของผมเนี่ยโชคดีว่าไปเจอสายใหญ่
ต้องไป
เพราะเจาะต่อไม่ได้แล้วเพราะถ้าเจาะต่อมันจะพังละ สายจะพังเข้ามา คือบ่อนี้จะฟาวเลยเจาะฟรีเขาต้องย้ายที่เลย แล้วเขาก็จะถามเราว่าจะให้เขาถ้าต้องให้ลึกกว่านี้เขาต้องย้ายบ่อ
อืม
ครับเจาะต่อไม่ได้
แสดงว่าต้องหาคนที่เจาะละแวกนี้มาก่อนไม่ใช่คนที่จังหวัดอื่น
คนที่จังหวัดอื่นเขาก็ไม่มาเจาะจังหวัดนี้แหละครับ
เพราะเขาก็กลัวเหมือนกัน
เขาก็
กลัวพลาด
จบงานไม่ได้เหมือนกัน ครับเหมือนคนทางนี้ให้ไปเจาะเมืองกาญเขาก็ไม่ไปไปเจอหิน นะครับเขาก็ไม่ไปเหมือนกัน ครับประมาณนี้
เราต้องขอใบอนุญาตอะไรไหมครับ
ถ้าท่อ4 นิ้วไม่ต้องครับ ถ้าเกิน4 นิ้วขึ้นไป ขอครับ
ดูแล้วแม่งกลายหิน เจาะไปเลย200
ครับผม
แสดงว่าอันนี้ก็ไม่ได้ขออนุญาต
ไม่ใช่ครับอันนี้นี่ใช้เกษตรกรทั่วไปเป็นการนะ
ผมดูแล้วมัน 6 นิ้วนะแต่
4 นิ้วครับ4 นิ้ว
ลงมีแต่ว่าลงมันมีช่องหนึ่งช่องน้ำตก แต่ว่าตัวลงมี
ใครอยากขึ้นไปชมด้านบนขึ้นไปได้นะครับปีนได้
อ้าว ครับขึ้นไปทีละคนนะฮะอย่าไปทีละสอง นะครับ ขออนุญาตไม่ให้ปีนแบบคุณโหนกนะครับไม่ให้ขึ้นกระเบื้องนะฮะอันตรายนะฮะทำได้คนเดียวนะฮะ
เดี๋ยวนี้เขาเจียบกระเบื้องผมพัง
ผมเป็นจ่าจากสำนักอินะ
โอเคครับตอนนี้บ่าย 3เดี๋ยวรู้สึกจะมีกาแฟเย็นข้างในมั้งครับ เพราะว่ากาแฟร้อนก็ไม่ไหวแล้ว นะครับเพราะว่าเราซื้อของมามีประกัน ประกันก็คนดี ทำให้เหมือนของเขา อย่าไปทำพิสดารอย่าไปแปลงอะไรของเขาเพราะการประกันจะพร้อมกัน
เดินไหม
ขออนุญาตครับ ขอบคุณครับ
ขอตัวก่อนเนาะ
ก็เพียงพอกับการเปิดไฟทั้งคืน แอร์2ตัวนี้ยังเป็นไฟฟ้าอยู่ครับ สังเกตไหมผมมี stabilizer มา ไฟผมไม่พอ นะครับเนี่ยนี่มันบอกอะไรแล้วรู้ไหม มันบอกอะไรรู้ไหม
มันเอาไว้ทำอะไรอะ stabilizer
ฮัลโหล stabilizer ที่ผมเอามาติดตั้งที่แหล่งเรียนรู้นี่หลายคนสังเกตไหมฮะว่ามันคือ stabilizer รู้จักไหมครับ ตัวปรับโวลต์ให้มันคงที่นะครับ220 นิ่งๆมาดูด้วยกันเรามีเวลานิดหนึ่งนะครับ สังเกตว่าไฟของเรานะครับที่เข้ามานะครับ จะไม่นิ่งเลย นะครับ จะอยู่ที่205โวลต์207โวลต์บางทีล่วงไป190กว่า นะครับตอนนี้เราใช้แอร์2ตัวนะครับ 24,000 BTU นะครับ ถ้าผมไม่ใช้ตัวนี้ช่วยนะครับสังเกตไหมฮะไฟขาออกจะเป็น220โวลต์นิ่งๆเลย อันนี้เป็นของเพื่อนส่งมาให้ใช้ก่อน นะครับบอกว่าจะมีงาน ส่งด่วนมาให้เลย นะครับไป search ในเน็ตได้เลยครับ นะครับแล้วก็ที่นี่ก็เป็นตัวแทนด้วยนะครับแล้วหลายคนอยากเป็นตัวแทนเดี๋ยวผมเกริ่นให้ นะครับแชร์กันช่วยกันเอาไปขาย นะครับของดีนะครับมีทุกขนาดนี่เห็นไหม195ยังเห็นเลยไหมฮะ นะครับ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ช่วยแอร์เรามีปัญหาละ
ตัวนี้ DC นี่ AC
มันจะเป็นไงถ้าไม่มีตัวนี้ช่วย
ครับก็
ถ้าไม่มี
อุปกรณ์ก็จะไปนะครับ
จะพังหมดไฟไม่เรียบ
ครับ ไปไม่มันไม่ได้220นิ่งๆนี่เป็นไงครับพี่มนตรี แอร์ผมไปไหมฮะ
ก็ไปคงจะไปอะครับ
คงจะไปนะฮะคงไม่รอดนะครับ สังเกตนะฮะ195เองโวลต์
อันนี้ DC นะ
อันนี้ AC ไฟบ้านเราเลยครับไฟตัวนี้ไม่เก็บนะครับไม่ได้เก็บไว้นะครับ
ไอตัวนี้มันเหมาะกับตามต่างจังหวัดหรือไง
ก็เอาง่ายๆว่าบ้านใครที่ไฟไม่นิ่งนะฮะ
เป็นยังไง
ไฟตกบ่อยๆมีปัญหานะครับ
อยู่ปลายสายพี่
อยู่ปลายสายใช่ เหมือนผมเนี่ยอยู่ปลายสายอีกสองหลังก็หมดแล้วอ่ะ นะครับถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยสิ่งที่จะเจอก็คือ อุปกรณ์จะค่อยๆเสียทีละตัวโดยเฉพาะแอร์จะไปก่อน
พวกมอเตอร์เสียไหมครับ
ไปครับมอเตอร์ก็ไปนะครับปั๊มหอยโข่งก็ของผมก็พังไปเพราะไฟแบบนี้2ตัวไปแล้ว แล้วตอนหลังๆมาผมใช้โซล่าเซลล์ไปละจบละ ก็เลยตัดปัญหาไป นะฮะ190เห็นไหมฮะลงไปเรื่อยๆ นะครับตัวนี้จะช่วยในส่วนนี้นะครับขาเข้า190ออก220นิ่งๆมีทุกขนาดนะ ไป search ในเน็ตดูครับถ่ายรูปไป นะครับมีทุกขนาดเลย นะครับ มีตั้งแต่เป็นปลั๊กเสียบเล็กๆก็มี นะครับเฉพาะคอมตัวเดียวก็ได้ ปัญหาที่ออฟฟิศเราไฟมันแย่งกันไฟตกบ่อยๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์
แต่ถ้าทุกคนติดปั๊มไปแล้วไม่เคยวัดโวลต์ดูมันก็พังปั๊มก็พัง
ครับ
ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็พัง
ใช่ครับ ตัวนี้รับขาเข้าเนี่ยต่ำสุดที่เขานั่นได้ก็คือ130โวลต์ ต่ำสุดนะครับ130ยังทำงานได้นะครับแต่ว่าไม่เต็มประสิทธิภาพนะแต่ก็ยังทำงานได้ที่220โวลต์นะครับ
Lower upper
ครับแต่ถ้าไฟเกินนะครับไฟเกินเนี่ยได้5ครั้งครับจะตัดตัวเองครับ นะครับ
ไฟเกินนี่มาจากอะไร ไฟกระชากหรือ
ไฟเกินก็ไฟกระชากไฟฟ้าปล่อยมาเกินอยู่ๆดับแล้วก็ติดใหม่ ประมาณนี้ฮะ ครับ
หม้อแปลงครับ
ครับอันนี้คือตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วน ตู้นี้เรามีอะไรแปลกๆเนาะ <laughs> ตัวนี้คืออะไรพี่มนตรี
ฟิวว่า มันคืออะไรบ้างครับท่านอธิบายหน่อย
<laughs> นะครับ บ้านนี้เวลาเปิดไฟนะครับมันจะมีการหน่วงเวลาไว้ประมาณ1นาทีนะครับ พี่มนตรีอธิบายนิดนึง
เดี๋ยวผมเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือว่าไกลๆถ้าสังเกตดูเนี่ยจะมีอยู่ตัวนี้อยู่ตัวที่แปลกๆของเขา ไอ้ตัวนี้คือ phase protection หน้าที่ของมันก็คือ ไฟตก ไฟเกิน มันจะตัด magnetic เนี่ยมันจะตัด เป๊ะออกไป พอไฟมาครบ ในที่มันตั้งค่าของมันไว้เนี่ย มันก็จะสั่งต่อ เหตุผลที่ว่าจะต้องใส่ตัวนี้อย่างที่เก่งอธิบายไปแล้วว่า ไม่ว่าอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์ทุกชนิดคอมแอร์ปั๊มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีช่วงทำงานของมันอยู่ ว่ากี่โวลต์ถึงกี่โวลต์โดยสเปคของมัน แล้วส่วนใหญ่คือติดตั้งไปเสร็จลืมนึกถึงอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไฟตกมากๆปุ๊บสังเกตเลยมอเตอร์ร้อนชึงเลยแล้วก็พังไป เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่มันก็จะเป็นอีกหรือสังเกตดูบ้านไหนที่พอตกเย็นปุ๊บไฟ วูบวูบเป็นกระสือเลย นั่นแหละก็คือถ้ามีตัวนี้มันก็ช่วย protect ได้ สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องใช้กับมัน แล้วก็ส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ถ้าเน้นหน่อยก็ เห็นไหมครับ มีอะไรอยู่นะ ที่ผมแจกไปเมื่อเช้าเนี่ย แต่ถ้าไม่ต่อกาวแล้วบังเอิญว่ามีสาย ไปบาดโครงตู้อยู่นิดนึง เรามาถึง เราไม่สนใจอะไรเลย อ๋อไฟดับเหรอ จับปั้งยังไม่ทันบิดเลยตัวแข็งอยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นช่างทุกคนติดไว้อะครับ เช็คก่อนอันนี้ถูกต้อง สังเกตไหมครับเนี่ยทำไมต้องต่อสายกาว หน้าตู้อะ ที่เปิดตู้ไฟทุกตู้ดูได้เลยครับ มาตรฐานก็จะต้องต่อสายกาวหน้าตู้ทุกครั้ง เห็นไหมครับไม่ว่าตู้กี่ชั้นนะ จะเป็นฝา2ชั้น3ชั้น มันจะต้องต่อสายกาวทั้งหมดอันนี้เน้นเลย แต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยถูกต้องเห็นไหมครับ ไม่มี คุณไล่ไปได้เลยแต่ถ้าไปเจอตู้เย็นตู้แช่อ่ะเดี๋ยวไปเทสตู้เย็นนี่ก็ได้
เจอเจอเจอ
เนี่ย พอเอาไปอยู่ใกล้ๆปุ๊บมันจะร้องเลยแสดงว่า
ไม่เจอ
ไม่ได้ต่อสายดิ่ง
ใช่
ทั้งที่อันนี้เนี่ยอันนี้คือถูกต้องหมดแล้ว แต่อันนั้นก็อาจจะชั่วคราวมาตั้งน้ำเย็นให้กิน แต่ก็มีข้อผิดพลาดอยู่นิดนึง อันนี้เวลาเราเทสเราก็ไปอยู่ใกล้ๆปุ๊บมันจะร้อง
แต่นี่ไม่ชั่วคราวแล้วนะผมว่า
<laughs> เนี่ยมีคนร้องแล้วเนี่ยครับอ่ะเก่งส่งต่อเลย
ครับ ทางด้านนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมีหลายท่านขึ้นไปบนหลังคาจะเห็นแผงโซล่าเซลล์ข้างบนก็คือเป็นระบบ off grid นะครับ เป็น off grid แบบหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตแห้งนะครับแล้วก็จริงๆอย่างที่ผมบอกว่า off grid มันดัดแปลงได้หมดมันพลิกแพลงได้หมดเราจะไม่จำเป็นต้อง fix ตายตัวเลยว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 2,000 วัตต์ผมต้องติดแผง8แผงนะครับมันขึ้นอยู่กับเราออกแบบระบบต้องการไฟกี่โวลต์ตัวนี้ต้องการไฟ 48 โวลต์ ผมก็เลยทำการต่ออนุกรมแบต ถูกไหมฮะ 48 นะครับแล้วข้างบนเราก็ทำการต่ออนุกรมแล้วก็ขนาน นะครับอันนั้นเป็น2ชั้นเลยนะอนุกรมด้วยขนานด้วยนะครับ แล้วก็ได้ไฟ 48 มาไฟจริงๆมันเป็นโวลต์ลอยลงมาจริงๆอ่ะมันเกินนะครับมันจะเข้ามาอยู่ที่ 70 กว่าโวลต์นะครับ70 กว่าโวลต์เลยแต่ผ่านตัวนี้มันจะมี control charge อยู่ในนี้ อยู่ในตัวนะครับแล้วก็ลงมาที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ50 กว่าโวลต์เพื่อชาร์จลงแบตที่ 48 โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็คือ off grid ประยุกต์ใช้งานกับบ้านของเราก็ได้อย่างที่ผมทำให้เห็นก็คือว่า มันมาตอบโจทย์ในส่วนของไฟกลางคืนตัวนี้ผมใช้ไฟกลางคืนแล้วก็เป็นตัวสำรองไฟของปั๊มน้ำได้ด้วย ทำไมบ้านเราต้องมีระบบสำรองไฟนะครับเวลาไฟดับถ้าไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยเจอนะครับถ้าอย่างผมอยู่ต่างจังหวัดจะเจอปัญหานี้บ่อย ก็มีไฟสำรองนะครับในระบบแล้วก็ปั๊มน้ำสำคัญมากเพราะเวลาไฟดับเราจะใช้น้ำไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีตัวนี้สบาย 2,000 วัตต์นี่ตอบโจทย์เลยบ้านหลังขนาดเล็กๆเล็กกว่านี้ก็ได้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับปั๊มน้ำใช้ได้อยู่แล้ว automatic นะครับ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะครับ เรายังใช้ในระบบ DC ของชุดนี้มาด้วย เปิดในห้องนะครับ ในห้องจะมีไฟ2ชุดเป็นไฟ AC กับไฟ DC ชุดนี้ พอดีว่าเมื่อเช้าผมไม่ได้เปิดชุดนี้ให้ดูเหมือนกันความสว่างไม่แตกต่าง นะครับถ้าเปิดพร้อมกันก็ไม่รู้เลยว่าไหน220โวลต์อันไหน48โวลต์อันนี้ไฟที่เห็นข้างในจะเป็นชุด48โวลต์ เป็น DC ด้วยประหยัดไฟด้วยนะครับตรงนี้จะพยายามทำให้เห็นว่ามันทำได้จริงนะครับไม่ใช่แค่เอ้ยมันประหยัดพลังงานแล้วพูดแล้วมันทำได้จริงหรือเปล่านี่คือทำได้จริง นะครับ อันนี้ก็คือ off grid ตรงที่เว้นว่างไว้ตรงนี้สังเกตไหมครับว่าผมจะ ตรงนี้จะเป็นอนาคตจะเป็น on grid ครับ ตรงนี้จะครบ คุยกับสปอนเซอร์ไว้แล้ว <laughs> โอเคนะฮะ อ้าว เดี๋ยวต่อไปเนาะพร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราออกแดดอีกพักหนึ่งนะครับ สลับ ชุดกันนะครับ ทีม A กับทีม B นะครับ ปฏิบัติงานได้เลยครับผม สมาชิกผมหายนะครับ เดี๋ยวช่วยถอดน็อตตรงนี้นิดนึง จะมีน็อตล็อก เห็นไหมฮะ มีทุกอัน จะอยู่ด้านนู้นด้านบนฮะ ด้านบนจะมีน็อตตัวหนึ่ง นี่ครับด้านข้างนั่นแหละครับ ถอดแล้วก็อย่าไปทิ้งไปไหนนะฮะ พี่วางไว้แถวนี้นะฮะ
ข้างบน
ถอดเลยครับ ไม่งั้นมันจะชักไม่ออกครับ บนจะสไลด์ไปฝั่งนู้นครับ ยกขึ้นราง ครับ พักไม่ทัน
มีการตกไหมครับ
มีตัวล็อกครับมีน็อตล็อกน็อตล็อกออก
ของพี่บีนี่รุ่น
มีน็อตไปฮะ
ไม่ผมเห็นมาลาย รู้จักกันอ๋อเชิญ
ตัวนี้แหละ ประมาณ
เปิดตรงนี้
เกิน2
ผมก็ไล่หา
อันนี้มันใส่รถกระบะ
ใส่รถกระบะครับ จะกว่าจะมาถึงบ้านก็โดนไปหลายร้อยครับ
ที่สุด
มาอย่างมาแห่มาอย่างใหญ่เลยอ่ะ ขนาดค่อยๆหลบๆก็ยังไม่รอดฮะ
เข้า
ตาดีมาก
โอ้โหจอดบัดเดียวนี้ อายุธแสดงหน่อยแสดงหน่อยติดน็อตอะไรดูดิ เดี๋ยวจะฟ้อง
ผมก็จะไปเล่น
กุ้งกิ้งนะงานการไม่ทำอ่ะ
แล้วไก่ แล้วไก่เวลาอุณหภูมิมัน
ติดอะไรครับ
จะจับ10วันสุดท้าย
ก็ไม่ออกแล้วครับ
กำลังนั่งคิดว่าถ้าไปทำซีรีส์
ออกไป แสดงไปจัดบูธไปอะไรหรือว่าไปใช้งานจริงเลย เรามีกระบะเก่าๆอยู่คันหนึ่ง เราอยากจะติดแผงสัก9แผงบนรถ จริงๆอ่ะผมออกแบบเป็น10แผงก็ได้ แต่ว่า มันสไลด์ออกข้างหลังแผงหนึ่งได้ ถูกไหมฮะ3แรงแล้ว ตอนนี้ก็อย่างว่ายังไม่ได้แนะนำเขาเนาะ มันเดี๋ยวเหมือนจะไปสอนเขา จริงๆมันสไลด์ออกไปด้านนู้นได้อีกแผ่น หรือพับก็ได้ครับพับขึ้นก็ได้ทำได้เหมือนกัน มันก็จะได้เป็น10แผ่น10แผ่นก็สำหรับ3แรงตอบโจทย์เลยนะ ไร่อ้อย นะครับ
330แผ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ310แผ่น นะครับเนี่ยอันนี้สามารถทำได้เลย แล้วก็สูบน้ำได้สบายๆครับ เพราะเวลาเราไปจอดแล้วเนี่ย มันก็คือ ไม่ได้มีอะไรมานั่นแล้วเนาะ
มันจะเอียง
นิด
15 องศา
ตรงนั้นจะไม่คงไม่ได้ แต่ว่ามันมีเทคนิควิธีการจอดรถ
จอดที่เนิน
ถูกไหมฮะหาเนินจอดนิดนึง หาเนินจอดแล้วหนุนล้อเอานิดนึงได้เหมือนกัน นะครับได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนั้นก็ไม่เยอะถ้าพูดถึงจริงๆแล้วสิ่งที่ได้มาในพื้นที่ที่ไม่มีแดดไม่มีไฟฟ้าเลย
ไม่มีแดด มันก็คุ้ม
มันเพียงพอ มันเพียงพอ นะครับ
ทีนี้เราก็ติดปรับ รับได้
คุณเก่งแล้วถ้าเป็นเทรลเลอร์ลากก็มีใช่ไหมลักษณะ
ได้ครับ ก็เป็นเทรลเลอร์จริงๆมันมีอีกบริษัทหนึ่งที่เขาทำเทรลเลอร์ แต่เขาไม่ได้ทำแบบนี้ เนี่ยก็จะประมาณนี้สิ่งที่จะได้มา แต่ตัวนี้ตอบโจทย์เวลาเราไป present เนี่ยเรายืนใต้นี้ได้เลยนะ เพราะว่าระดับเวลาความสูงมันอยู่พอดีกระบะ แล้วเรา
มีหลังคาลม
ความสูงเราก็จะอยู่ใต้ล่างเราเวลา present เราไม่ร้อนเพราะว่าจากประสบการณ์เวลาเราไปทำงาน โซล่าหรือไปอธิบายลูกค้าเราเหนื่อยทุกงาน เพราะไม่เคยได้อยู่ร่ม นะครับไอ้ตัวนี้จะไปตอบโจทย์ละ มันเป็นหลังคาให้เรา นะครับ ผมกำลังคิดว่าคนที่ออกแบบนี้น่าจะอยู่ไอ้พวกทำงาน อะไรนะลิ้นชักอะไรพวกนี้ <laughs> ตู้เสื้อผ้า อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งเข้าไปติดตั้งในบริษัทนะครับ กำลังต่อรองเขาอยู่ว่าถ้าเรามีกลุ่มสมาชิกหลายๆท่านจะเข้าไปเนี่ยราคาจะ ลดลงกว่า 20,000 กว่าบาทได้ไหม นะครับ
ลดได้อาจจะได้แต่โครงข้างใน
แผงสไลด์ออกมา10 ล้อ แต่นี่ก็ มีตัวกันด้วย
จริงๆเขาก็มีล็อกแล้วล่ะแต่ว่า ก็กันอีกระดับหนึ่งก็โอเค
ปรับมุมองศา
มันจะมีมุมอับ ที่เป็นทับเซลล์อยู่นิดนึงแล้วก็ไปติ
บัง
เป็นคนชอบติ
มันไม่ตรง
ผมก็เลยต่อยื่นมาอีกหน่อย พอต่อยื่นมาให้หน่อยวัสดุเปลี่ยนเลย
คนมีตังค์ อย่างเราก็หาเนินหน่อยกูก็เสียบปึ๊ก
ราคาเลยเปลี่ยน ครับเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเขาทำเป็นต้นแบบที่มันสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราสั่งไปใหม่มันก็น่าจะง่ายขึ้นเพราะเหล็กเขาก็ตัดเท่าเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแล้ว แต่หนักมาก สี่คนนะ สี่คนยก เอาถอดออกแล้วยิงเองใหม่ก็ได้ครับเอาตัวนี้ก็ได้ อันนี้ตัวนี้ อันนี้ให้เราเจาะได้อยู่แล้วให้คุณได้อยู่ เอาออกครับ เดี๋ยวเราจะได้ยิง
ไม่ต้อง
ยิงก่อนเลยเหรอ ลองยิง ลองตั้งดีกว่าเพราะว่าเราเจอหน้างานจริงๆจะได้ จัดไปจะได้เก่งข้อได้ถูก เพราะจะไม่เหมือนตัวนู้น ไม่เหมือนกัน
เอาใครที่ ลงมือทำเองอะลองเทส
ใครอยากเป็นต้องลองใครอยากเป็นต้องลอง
ผมมีสามตัวแค่นั้น
นี่ดอกสว่าน
ไม่ต้องเอาหมดทั้งตัวเอาข้างละตัวพอ
ลองข้างตัวหรือใครอยากลอง